เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณห้องพิธีชั้นสิบโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงศีลพระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ ทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ตามลำดับ ทรงทอดพระไตรสิบไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมุ่งหวังให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ได้มาตรฐานโดยทรงจัดตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และหน่วยงานต่างๆในพระดำริเพื่อการค้นคว้าวิจัยการศึกษาและบริการทางสุขภาพ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาสตลอดจนมีพระดำริให้จัดตั้งศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ในโครงการเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบ ปีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นศูนย์การแพทย์ที่ระลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ทรงบำเพ็ญพระกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีหน่วยงานราชการอาทิจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับประชาชนจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และแสดงออกถึงความรักความสามัคคีและความจงรักภักดี วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจต่างๆรวมทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่แตง ทั้งนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงบูรณะวิหารรวมถึงภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังในวิหารเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประกอบด้วยผนังด้านตรงข้ามพระประธานเป็นเรื่องราวพระปฐมบรมราชโองการเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ผนังฝั่งซ้ายและขวาของพระประธานเป็นเรื่องราวพระมหาชนกพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และผนังด้านหลังพระประธานเป็นเรื่องราวอดีตพระพุทธเจ้าและไตรภูมิจักรวาล สำหรับพระพุทธปฏิมาสิริภานิรมิตพระประธานประจำวิหารได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานนามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในการนี้ทรงจุดเทียนชนวนที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อถวายราชสดุดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และทรงร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี สำหรับการตกแต่งสถานที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงร่วมกับชาวบ้านทำโคมประทีปผางประทีปตุงไส้หมูและจานคัมภีร์ใบลานซึ่งเป็นภูมิปัญญาล้านนาเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงเป็นศูนย์รวมใจของคนไทย